สวัสดีครับ 716 วันสงครามยูเครน มีคำพูดโบราณพูดไว้ว่าอย่าเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึก แต่ว่าสงครามยูเครนเนี่ยเราเห็นรัสเซียเปลี่ยนแม่ทัพเป็นว่าเล่น 3-4 คนแล้วนะครับ สมัยนี้ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยน เพราะถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยบางทีอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้ ต้องอธิบายก่อนว่ายูเครนก่อนหน้าสงคราม สภาพกองทัพก็ไม่ได้ดีมากนัก มีข่าวเรื่องการทุจริตมากมายนี่อยู่แล้ว และด้วยความที่ยูเครนนะครับใกล้ชิดกับรัสเซีย ก็จะมีทหารบางส่วนเข้าข้างรัสเซียอยู่แล้ว โดยเฉพาะทหารระดับสูง ต้องเข้าใจว่ายูเครนเนี่ยเป็นอดีตสหภาพโซเวียตมาก่อน ความสัมพันธ์ฝ่ายการเมืองและก็กองทัพก็ย่อมมีการโปรรัสเซียบางส่วน พอเกิดสงครามขึ้นมานะครับ ต้องกลายมาเป็นคู่ขัดแย้ง ความไว้ใจหาได้ยากมากในยูเครน แม้แต่หน่วยอารักขาประธานาธิบดีของยูเครน อันนี้ก็ต้องใช้หน่วยจากต่างประเทศนะครับ ก็เพื่อความชัวร์ เพราะไม่สามารถวางใจทหารในประเทศได้ ในระหว่างสงครามเนี่ยก็มีข่าวคราวการทุจริตมากมายในกองทัพ ปลดไปก็หลายคนแล้วนะครับ ล่าสุดประธานาธิบดีของยูเครนมีการสั่งเปลี่ยนผู้บัญชาการทหาร หรือว่าแม่ทัพใหญ่กลางศึกปลดนายพลวาเลรีซาลุสนีที่อยู่ในตำแหน่งมาเกือบ2ปี แล้วก็แต่งตั้งนายพลโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ขึ้นมาเป็นผู้นำกองทัพแทนนะครับ อันนี้ให้เหตุผลว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีปัญหาอยู่แล้วในยูเครนต้องยอมรับว่ากันว่าซาลุสนีนี่ถูกปลด เพราะว่าการให้สัมภาษณ์บอกว่ายูเครนเนี่ยไม่มีความคืบหน้า ซึ่งสถานการณ์แบบนี้จะมาพูดแบบนั้นนี่ไม่ได้นะครับ การเปลี่ยนแม่ทัพในครั้งนี้ของยูเครนแอดมินคิดว่าไม่มีผลต่อยูเครนมากนัก เพราะว่าปัจจัยมาจากภายนอกก็คืออาวุธจากตะวันตก และแอดมินเชื่อว่ามีเสนาธิการจากตะวันตกแนะนำอยู่แล้ว ไม่มีผลจากการปลดวาเลรีซาลุสนีในครั้งนี้นะครับ ส่วนการสู้รบตอนนี้ในเมืองอาฟเดียฟการัสเซียมีความคืบหน้าเล็กน้อย ส่วนทางยูเครนก็ยังสู้ รัสเซียทุ่มกำลังใส่ในหน้าหนาว หวังว่าจะยึดเมืองนี้ให้ได้เสียเท่าไหร่ก็ยอมนะครับ อันนี้ดูทรงแล้วยูเครนต้องถอยนิดหน่อยเพื่อรออาวุธ ดักเก็บไปเรื่อยตัดกำลัง รัสเซียถึงจะยึดได้ก็ได้แบบไม่เด็ดขาด ยูเครนถอยก็ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนกับเมืองบาร์กมุตที่รัสเซียก็ยังยึดไม่ได้ มาถึงวันนี้แล้วยูเครนเนี่ยต้องยืดหยุ่นทางยุทธวิธี ถอยนิดหน่อยไม่เสียหายอะไรนะครับ ส่วนรัสเซียก็พยายามโจมตียูเครนด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธ กองทัพอากาศของยูเครนนี้ระบุว่าได้สกัดโดรน 11 ลำ จากที่ส่งมาทั้งหมด 17 ลำ ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับ เมื่อวานมีรายงานเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียถูกจัดการไป 1 ลำ สรุปแล้วเป็น KA-52 Alligator ซึ่งก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่กองเชียร์รัสเซียนี้บอกว่าขีปนาวุธ 18 ลูกไม่สามารถจัดการได้ เพราะว่ามีระบบป้องกันที่ดี มีระบบเทพ พอเอามารบจริงก็ไม่รอดนะครับ KA-52 Alligator ของรัสเซียถูกจัดการไปเยอะ ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วละครับ พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เทพอะไรมากมาย ต้องยอมรับ ตอนนี้รัสเซียเหลืออยู่เทพเดียวก็คือเทพซู 57 ซึ่งก็ยังไม่กล้าบินเข้ามาในยูเครนนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 393,290 นายเพิ่มขึ้นในวันนี้ 910 นายยังสูงนะครับรถถัง 6,385 เพิ่มขึ้น 2 รถยานเกราะ 11,921 เพิ่มขึ้น 22 ปืนใหญ่ 9,435 เพิ่มขึ้น 24 จรวดหลายลำกล้อง 981 เพิ่มขึ้น 1 นะครับระบบป้องกัน 666 เท่าเดิมโดรน 7,209 เพิ่มขึ้น 18 เครื่องบิน 332 เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ 325 เท่าเดิมขีปนาวุธร่อน 1,881 เพิ่มขึ้น 1 นะครับเรือรบ 24 เรือดำน้ำ 1 อันนี้เท่าเดิมพาหนะ 12,551 เพิ่มขึ้น 38 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษนะครับ 1,509 เพิ่มขึ้น 4 นะครับ